สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ Zaina อีกแล้วนะคะ ในการทำ intermittent fasting หรือ IF อี พี ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วนะคะ ซึ่ง เอ้ยเรามาไกลกันมากอีกแล้วอะต้องพูดคำนี้เนาะ โอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่า เพราะว่าข้อความแบบยาวมากที่ Zaina จะต้องอ่านให้ทุกคนทราบนะคะ ก็คือว่ามีน้องคนนึงอะเขาบอกมาว่าพี่หนูทำไปแล้วลดไปแล้วห้าโล แล้วน้ำหนักมันนิ่งหนูสมควรทำยังไงดี ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับ Zaina ตอนเดือนที่สอง กลางเดือนที่สองที่น้ำหนักมันไม่ลง Zaina ก็เลย ส่งอีเมลไปถามโค้ชที่ Zaina กำลังแบบติดตามเขาอยู่ แล้วพี่เขาเป็นคนที่แบบว่านิสัยดีมาก แล้วแบบ friendly มากๆนะคะ พี่คนนี้นี่คือบินไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่อง IF โดยเฉพาะกับดร ดร Neal Barnard นะคะ ซึ่ง ขอเอ่ยชื่อนะคะ พี่หนูดีขอบคุณมากๆจริงๆที่พี่ให้ข้อมูลนี้กับ Zaina มาในตอนนั้นนะคะ ก็คือคำถามที่ Zaina เขียนไปก็คือว่าพี่คะหนูอะทำ IF มาสองเดือนแล้ว อันเนี้ยเป็นเดือนที่สองช่วงกลางเดือน แต่ตอนเนี้ยน้ำหนักหนูไม่ลง ทำยังไงดี คือเป็นอาทิตย์แล้วน้ำหนักลงน้อยมาก จากปกติลงเร็วมากนะคะ พี่เขาก็ตอบว่า ฟังนะ น้องเอ๋ น้องเอ๋ฟังอยู่ <laughs> น้องเฟน้องเอ๋ต้องฟังนะ น้องเอ๋ฟังพี่ไว้นะคะ อันนี้เป็นคำตอบจากพี่หนูดีนะคะ พี่เองคงแนะนำได้แค่แบบที่พี่ศึกษามาและลองทำด้วยตัวเองค่ะ ดังนั้นหากน้องยังไม่สะดวก ทาน plant based หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การการทาน plant based ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย plant based ก็คือการการอย่างที่เซียงบอกค่ะ คือการทานอาหารก็คือแททานพืชแทนอาหารนะคะ ก็คือเป็นเวกันหรือ vegetarian หรือเขาเรียกว่ามังสวิรัตินะคะ อ่าก็อาจจะเพิ่มพวก พืชให้มากขึ้นนะคะ ทานหัวเผือกหัวมันนะคะ ทานข้าวโพดถั่วให้อิ่ม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และหยุดการใช้น้ำมันขวดนะคะ ที่ Zaina เน้นมาตลอดนะ กระทั่งเนยก็ห้ามใช้นะคะ ให้ร่วมกันทำร่วมกับการทำ IF หากกังวลมากคงไม่เหมาะที่จะชั่งน้ำหนักทุกวัน เพราะ ไขมันสะสมจะทยอยลด คงไม่เห็นผลข้ามคืน อันนี้ต้องต้องบอกจริงๆว่า Zaina ต้องยอมรับจริงๆว่า Zaina เป็นคนที่แบบว่าต้องชั่งทุกวัน <laughs> ถ้าแต่ Zaina รับได้นะคะว่าน้ำหนักขึ้นแต่สัดส่วนลงอันนี้โอเคนะคะ ซึ่งการชั่งบ่อยๆอาจทำให้เสียกำลังใจได้ พี่มองว่าการปรับอาหารที่สำคัญมากจริงๆ หากยังทานอาหารเดิมๆ ผลก็ก็ยังเป็นแบบเดิมๆ อาจจะหิวมากๆ ลองปรับอาหาร ลองปรับอาหารมาเป็นแบบที่พี่ทาน ไขมันต่ำ จากธรรมชาติและสุขภาพดีด้วยนะคะ พี่คงไม่มีอะไรจะแนะนำไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะเท่าที่พี่ลองมากี่วิธีไม่มี ไม่มีอะไรดีไปกว่ายกเครื่องการกินยกเขาน่าจะเขียนว่ายก ยกเรื่องการกินของเราทั้งหมด และกินในแบบที่เหมาะสมกับร่างกายคน ให้พลังงานที่ถูกต้องเราจะไม่อ้วนตลอดชีวิตค่ะ กอดกอดนะคะ น่ารักจริงๆเลย แล้วก็มีต่ออีกนิดนึงก็คือมัน Zaina ก็ส่งต่อกลับไป พี่ก็เลย for um revert กลับมาว่า reply reply กลับมาว่า น้องต้องปรับอาหารด้วยนะคะ เช่นกิน plant based whole food ก็คือการมังสวิรัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และงดน้ำมันพืชเหมือนเดิมเลย แล้วก็งดอะโวคาโด งดเนยถั่วทั้งหมดไปก่อนนะคะ เข้าไปดูใน ไอ จี พี่รวมถึงการออกกำลังกายแบบสร้างเสริมมวลกล้ามเนื้อนะคะ โอเคไหม เข้าใจพอพอจะเข้าใจไหมคะว่า Zaina กำลังพูดในเรื่องของการที่เมื่อไหร่ที่เราน้ำหนักมันลด ให้เราหาวิธีใหม่ๆที่มันช่วยทำให้เราเนี่ยลดลงได้ง่ายๆ อันนี้ก็คือวิธีอีกวิธีหนึ่งที่พี่หนูดีตอบกลับมานะคะ เดี๋ยว Zaina จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะว่าเพจของพี่หนูดี หรือพี่หนูดีเขาจะไลฟ์ทุกวันนะคะ ตอน สิบโมงเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว Zaina จะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกัน โอเคหมดเวลาแล้วนะคะ Zaina ต้องไปแล้ว ทุกคนก็นะทำตามในสิ่งที่ Zaina บอกแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย